สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเบญจลักษณ์ไสยแพทย์นะคะ หรือครูเดือนนะคะ สอนในกลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะมีเคล็ดลับนะคะ หรือหลักการจำการเขียนสะกดคำมาฝากเด็กๆนะคะ ซึ่งภาษาไทยของเรานั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเขียนสะกดตรงตามมาตราทุกคำนะคะ ยังมีบางคำนะคะที่เขียนสะกดไม่ตรงตามมาตรา เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เด็กๆนั้นเขียนสะกดได้ไม่ถูกต้องนะคะ วันนี้คุณครูมีมานำเสนอหรือมีมาฝากเด็กๆเนี่ยสามคำนะคะคำที่หนึ่งคือคำว่า มัธยัสถ์ มัธยัสถ์ มัธยัสถ์แปลว่าใช้จ่ายอย่างประหยัด สะกดดังนี้ค่ะ มอม้า ไม้หันอากาศ ทอธง ยอยักษ์ ไม้หันอากาศ สอเสือ ถอถุง เครื่องหมายทัณฑฆาต อ่านว่า มัธยัสถ์ เราจะมีหลักการจำยังไงคะ นักเรียนจำง่ายๆ มัธยัสถ์ ยัดใส่ถุง มัธยัสถ์ ยัดใส่ถุง เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเขียนสะกดคำนักเรียนก็ต้องเขียนยอยักษ์ไม้หันอากาศ สอเสือแล้วก็ถอถุง แต่อย่าลืมใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ คำที่สองคำว่า ปราณี ในภาษาไทยนะคะ มีคำว่าปราณีอยู่สองแบบ ปราณีคำแรก ปอปลา รอเรือ สระอา นอหนู สระอี แปลว่า เอ็นดู เมตตา ส่วนคำที่สอง ปอปลา รอเรือ สระอา นอเนน สระอี แปลว่า ผู้มีชีวิต แล้วเราจะจำยังไงล่ะคะ ปราณีคำแรกนอหนูให้นักเรียนจำว่า ปราณีหนูหน่อยอย่าตีหนูเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ปราณีที่แปลว่าเอ็นดู แปลว่าเมตตาก็ต้องเป็นนอหนูสระอีนะคะ ส่วนปราณีคำที่สองนะคะ เขียนด้วยนอเนน แล้วก็สระอีใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนึกถึงเนน เนนเป็นคน คนมีชีวิต เพราะฉะนั้นปราณีที่แปลว่าผู้มีชีวิตนักเรียนก็ต้องสะกดด้วยยังไงคะ นอเนน แล้วก็สระอีนะคะ ง่ายไหมคะ อ่ะ ต่อไปคำที่สาม คำสุดท้ายนะคะ คำว่ากาชาด กาชาด สะกดดังนี้ค่ะ กอไก่ สระอา ชอช้าง สระอา ดอเด็ก แปลว่า เครื่องหมายรูปกากบาท สีแดงบนพื้นขาวนะคะ ซึ่งใช้เป็นเครื่องหมายกาชาดสากลนะคะ องค์การพยาบาลนะคะ กาชาดแปลว่าเครื่องหมายรูปกากบาทสีแดง เพราะฉะนั้นสีแดงให้นักเรียนนึกถึงเลือด สีแดงให้นึกถึงเลือดนะคะ เลือดสะกดอย่างไร เลือดสะกดลอเอือ ดอ เลือด เลือดสะกดด้วยดอเด็ก เพราะฉะนั้นกาชาดก็ต้องสะกดด้วยดอเด็ก นักเรียนก็ต้องเขียนกอไก่สระอาชอช้างสระอาดอเด็กนะคะ เพราะคำว่ากาชาดหมายถึงเครื่องหมายรูปกากบาทสีแดงนะคะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะ เนาะสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอสามคำนะคะ ส่วนคลิปต่อๆไปนะคะ คุณครูจะมีคำอะไรมานำเสนอเด็กๆนั้นก็ขอให้นักเรียนติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ